ถ้าเกิดว่าอะไรก็ตามที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีอันเนี้ยก็ขอความร่วมมือแล้วกันนะคะขอร้องว่าแบบอย่าทำอย่าเขาเรียกว่าอย่าปั่นนะคะ
เผ็ดมัน UNCUT
มาอัปเดตเรื่องพี่แอนนากันบ้างนะครับผมพี่แอนนาเนี่ยหลังจากที่ มีมือปริศนาเนี่ยโผล่มาปั๊บพี่แอนนาเขาก็ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ให้หยุดเถอะ นะบอกว่า
บอกว่าหยุดการกระทำแบบนี้ไม่ว่าใครที่ใช้เครื่องคุณแตงโมอยู่
ค่ะ ค่ะ
หยุดเถิดถ้าจะทำอะไรอย่าเอาชื่อโมมาใช้จะอวตารภาคไหนก็ว่าไป นะครับล่าสุดก็ไปทักหาพี่ฮิปโปด้วยนะ
นั่นน่ะดิบอกว่า มายุ่งกับเฟซกูทำไมกูยังไม่ตาย เฮ้ย น่ากลัว
อันนี้คือในไลน์เหรอ
ใครเป็นคนทำ
เนี่ยแล้วพี่พุดเดิ้ลอันนี้คือที่พี่พุดเดิ้ล
ใครก็ได้แต่ไม่ใช่พวกเธอก็แล้วกัน
เนี่ยพี่พุดเดิ้ลอะ ส่งไลน์ไปหาไลน์ของพี่แตงโม
ค่ะ
แล้วก็มีคนเนี้ยตอบกลับมา แบบนี้นะครับว่าใครก็ได้แต่ไม่ใช่พวกเธอแล้วกันก็เลยแบบเอ้า
ใครก็ได้
แสดงว่าเขาอะต้องได้ข้อมูลไปทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นเฟซ IG ไลน์
ทั้งไอคาวไงมันเป็นไอคาวทั้งหมดเลยอะ
รวมถึงมือถือ
รหัสแล้วเหอะ
ส่ง iCloud ไปมันก็จะได้ทุกอย่างเลย
ใช่
อ๋อเวลาเราซื้อมือถือเครื่องใหม
เหมือนเวลา
่
เครื่องใหม่แล้วเราถ่ายโอนข้อมูลไปอีกเครื่องหนึ่งอ่ะก็คือแค่ผ่าน iCloud ไง
แต่ถ้าเรา save พวก password ต่างๆไว้ใน iCloud มันจะถูกส่งไปในอัตโนมัติถ้าเรามี
อัตโนมัติ
password
ใช่
แต่ถ้าไม่มี password คือไม่ได้
ไม่ได้
และถ้าไม่ได้ save ข้อมูลไว้ก่อนคือไม่ได้แต่นี้คือสามารถเข้าไปใน
ไม่ได้
LINE เข้าไปในรูปเข้าไปในเฟซไปใน IG ได้หมด
แสดงว่าเขาต้องมีข้อมูลทั้งหมดแล้วก็รวมถึงรูปต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลย
เฮ้ยน่ากลัว คือคนนี้เป็นคนสำคัญเลยนะฉันไม่ได้กลัวเลยรู้ป่าวฉันกลัวเขาโดนเก็บ
แล้วมัน
เพราะมันเหมือนกันการเปิดโปงหลักฐานทั้งหมดเลยอะ
อย่างเงี้ยเขาต้องมีข้อมูลไลน์ต่างๆที่คุยที่พี่โมเคยคุยกับใครไว้อย่างเงี้ย
ใช่แล้วถ้าเกิดเขามีข้อมูลขนาดนี้แล้วตำรวจที่ติดตามคดีนี้มา3 เดือนอะ ไม่มีเหรอ อุ้ยเสียงอะไรเนี่ย
ก็คือ
ไม่เป็นการคิดเฉยๆ
นั่นสิ
เนี่ยคุณพี่จ๊อบข้างในจ๊อบ
หรือว่าตำรวจ
ชื่อจ๊อบ
ไม่เข้าไปวุ่นวายในเรื่องของมือถือหรือเปล่าเพราะเป็นเรื่องส่วนบุคคล
ไม่ต้องไม่ถ้าเป็นตำรวจที่จะต้องติดตามคดีต้องดูหมด
ต้องรู้อยู่แล้วว่ามีอะไรบ้าง
ต้องมาแผ่หมดว่ามันมีอะไรอะไรอะไรแต่ก็อย่าไปว่าเพราะว่าในมีภาพที่ออกมาเป็น
นี่อันเนี้ยน่าสงสัยมากว่าสีแดงๆ คือพอลงภาพนี้ใช่ไหมมันจะเห็นภาพต่างๆเล็กๆในอัลบั้มที่มีอยู่ทั้งหมดอ่ะพี่จ๋าแล้วคนก็ไปสังเกตว่าแดงๆนี่คืออะไรเหมือนเลือดหรือเปล่าหรือว่าพื้นอะไรที่มีสีแดงๆผิวหนังหรืออะไร
หรือผิวหนัง หรือเป็นภาพซูม อุ้ยมันเหมือนแบบสืบสวนสอบสวนเหมือนเป็นซีรีส์มหากาพย์หรือเกมหรืออะไรบางอย่างอ่ะ
คดีนี้นี่แบบ ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากนะฮะ
นั่นน่ะสิ
แล้วแบบ มันไม่สามารถตอบความสงสัยของคนได้อะดังนั้นมันก็ยังไม่จบนึกออกไหม
โอ้โหเรื่องนี้นี่เรื่องใหญ่เลยนะ แอนนาต้องรีบกลับมาแล้วนะแอนนาเป็นเพื่อนน่ะเป็นเพื่อนรักแตงโมอ่ะ
คือไปฟังพี่นากันก่อนได้ไหมว่าพี่นาพูดถึงเรื่องอย่างนี้ว่ายังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ
ว่าตอนแรกเนี่ยคือในกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยก็ยังงงว่ามันคืออะไรแล้วก็จนเบิร์ดอะนะฮะเบิร์ดเข้าไปดูใน inbox เหมือนกว่ากับว่าทางฝั่งที่เป็นคนใช้อินสตาแกรมของแมวเนี่ยพยายามโทรเข้ามาหาเบิร์ดนะฮะเราก็ปรึกษากันว่า นี่มันอะไรกันแน่สรุปแล้วมันคือเรื่องมันคือยังไงจนฮิปโปก็ได้รับการทักเข้ามานะฮะเป็นข้อความเหมือนกันแล้วก็พุดเดิ้ลก็เลยทักไปถามว่า เข้ามาช่วยหรือว่าจะเข้ามาเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็ตอบมาเดี๋ยวมีข้อความขึ้นในด้านล่างตอนนี้ในกลุ่มเพื่อนๆก็เหมือนกำลังจับตามองแต่ว่าก็อยากจะบอกว่าพวกเราอ่ะสนับสนุนทุกคนที่มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี แต่ ถ้าเกิดว่าอะไรก็ตามที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีอันเนี้ยก็ขอความร่วมมือแล้วกันนะฮะขอร้องว่าแบบอย่าทำอย่าเขาเรียกว่าอย่าปั่นนะฮะส่วนเครื่องโมเนี่ยนะฮะแอนนาเองก็ไม่ทราบว่าใครเป็นคนที่เข้าถึงหรือใช้งานเครื่องโมได้เพราะว่า ส่วนตัวมีความเชื่อว่ามันไม่ใช่การแฮ็กคิดว่าน่าจะเป็นการใช้จากโทรศัพท์เครื่องของโมโดยตรงซึ่งก็ต้องมาดูกันว่าตอนนี้โทรศัพท์อยู่ที่ไหนนะฮะอันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปส่วนมีคนบอกว่าอาจจะเป็นบังแจ็คหรือเปล่าเนี่ยนะก็ไม่ทราบเพราะว่า เราไม่ได้ตามเราไม่ได้ถามต่อเลยว่าใครเป็นคนใช้โทรศัพท์เครื่องนั้นแต่ว่าถ้าในโทรศัพท์มีข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีก็ยังย้ำอีกรอบนะคะว่าก็ควรจะออกมาเปิดเผยไปเลยมันจะได้เป็นการช่วยหลายๆคนที่กำลังตามหาความจริงด้วยค่ะ
นี่ค่ะ
นี่คุณผู้ชม
หุย
พี่นาก็ว่าไปตามนั้นแต่ว่าเรา
ใช่
อันนี้อัปเดตมาใหม่แล้วในเฟซของที่ตั้งขึ้นมาว่าเป็นของพี่แตงโมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือเฟซชื่อว่า Happy Melon Official นี่นะฮะเพิ่งโพสต์ล่าสุดนี้เลย
ค่ะ ฝากถึงหมอดูท่านหนึ่งอาจารย์เจคุณรู้เหตุการณ์ดีไม่ใช่ในนิพพานแต่เป็นเหตุการณ์จริงออกมาพูดอะไรสักหน่อยได้ไหม
อ๋ออันนี้ของเมื่อวานเหรอ
คืออาจารย์เจที่พูดถึงเนี่ยเป็นผู้ชายที่เหมือนกับถือศีลใส่ชุดขาวห่มขาวเป็นคนที่เอาดอกบัวไปท่าน้ำแล้วบอกว่าเดี๋ยวให้ลอยดอกบัวให้เขียนตามนี้ให้คนที่เป็นเพื่อนที่ไม่ใช่ผู้หญิงเนี่ย กล่าวคำอธิษฐานตามนี้แล้วเอาดอกบัวไปลอยแล้วอีกสักพักหนึ่งจะมีร่างขึ้นมา อาจารย์เจ ติดตามอยู่
คือเขาโพสต์อะเมื่อวานนี้แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเขาอัปเดตอีกรอบหนึ่งว่าให้ช่วยดันโพสต์นี้หน่อย
แล้ว ค่ะอีกหนึ่งตัวละครสำคัญ
อะไรกันเนี่ย
นะคะ ทีนี้ก็อุ้ยคุณผู้ชม ติดตามเดี๋ยว นี่ อันนี้คือภาพอันนี้แต่ที่เห็นคืออันนี้ค่ะ เดี๋ยวนะ ภาพนี้ ที่บอกว่ามีเป็นการทำร้ายเนาะใช่ไหมคะเดี๋ยวนะ เขาบอกว่าสองรูปนี้คือไม่ใช่เหตุการณ์อีเพื่อนรักทำร้ายนะ มันคือรูปตอนทำตาและเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นก่อนเกิดเหตุ หยุดเอาหลักฐานและรูปในวันที่เกิดเหตุเดี๋ยวนะ อีพวกเพื่อนรักมันนั่งขำรอแล้ว
เหมือนเอามาโต้อะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่รูปที่วันเกิดเหตุที่คนแชร์บอกว่าแตงโมโดนนู่นโดนนี่ไม่ใช่นี่คือเหตุการณ์ตอนทำตาพอเอารูปนี้มาโพสต์เนี่ยเพื่อนรักนั่งขำแล้ว
อ๋อ อืม อะไรวะ
นี่แล้วก็นี่อีกเปิดกันให้หมดมือถงมือถือ
งง
นะคะ นี่คือรูปที่ บอกว่าเพื่อนถือไวน์ถือแก้วไวน์หนึ่ง
อ่ะ
เดี๋ยวนะยังไงนี่
นี่มีแก้วไวน์ด้วย
มีแก้วไวน์
ไม่ตรวจพบแอลกอฮอล์
แต่ไม่ตรวจพบแอลกอฮอล์แต่ตรวจไม่พบแอลกอฮอล์แตงโมไม่ได้ถือ
อ่า หรือว่าถือเป็น prop หรือเปล่า
อุ๊ย
ถึงไม่พบเนี่ย
นั่นแหละ
อาจจะไม่ได้กินอาจจะเป็นน้ำเก๊กฮวยหรือว่าน้ำชา
นะคะ ขาเราเจ็บจะไปนั่งยองๆฉี่ท้ายเรือ อุ๊ย 8:35 PM ก็คือ สองทุ่มครึ่ง
อืม
นี่คือรูปสุดท้ายที่หนูถ่ายคืนนั้นแล้วใครถ่ายรูปตอน สี่ทุ่มสิบสาม ให้เธอจ้าไอ้เพื่อนรัก
เอาแล้ว เนี่ยคือ หรือว่าคนที่ได้ข้อมูลนี้ไปอ่ะ คือในรูปอ่ะเวลาถ่ายรูปอ่ะมันจะขึ้นเวลาอยู่แล้ว
นี่คือเวลาจริง
เขาก็เห็นว่าเวลาจริงก็คือจบแค่2 ทุ่มไง แต่ว่าเวลาที่4 ทุ่มอ่ะเอามีใครแบบ
ปอจำได้ไหมตอนนั้นที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นวินาทีแรกเลยแล้วมีบุคคลปริศนาโพสต์ในที
เปลี่ยนหรือเปล่า
อะไรสักอย่างบอกว่าแตงโมตกเรือ
อืม
คนนั้นนะใคร คนนั้นโพสต์ตั้งแต่ตอน สองทุ่มกว่าเนอะ
ใช่เป็นอวตาร
เป็นอวตารที่โพสต์ขึ้นมาแล้วบอกแตงโมตกเรือซึ่งตอนนั้นไม่มีใครเลยแล้วจำได้ไหมพี่แอนนายังเห็นแล้วก็ยังไปเช็คอยู่เลยว่าเธอตกเรือหรอ
อืมว่า เออ
นั่นแหละแล้วก็เหมือนมีตอบมาอะไรบางอย่างอ่ะ คนนั้นน่ะใครแล้วคนนั้นกับคนที่โพสต์ณเวลานี้เป็นคนเดียวกันหรือเปล่าที่นายอัจฉริยะบอกว่ามีคนบนเรือออกมาสารภาพแล้วพร้อมหลักฐานให้ทั้งหมดเป็นคนนี้หรือเปล่า
โอ้ยปวดหัว
ตำรวจอยู่ไหน ต้องติดตามแล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะคะส่วนงานเผาที่พี่แอนนาก็บอกว่าไม่ได้มากลับมาไม่ทันนะคะก็
ไม่ได้มา
บอกว่าเป็นเรื่องของการจองตั๋วเพราะว่าตั๋วเต็ม
อืม
นะคะเดี๋ยวค่อยกลับมาทำบุญให้แล้วกันก็มีข่าวแว่วๆออกมาว่าจริงๆเนี่ยกลับไม่ทันหรือไม่ให้กลับ
ครับผม
หรือไม่ให้มา จากใครบางคน
เดี๋ยวต้องตามกันต่อแหละเรื่องนี้
ไม่รู้จริงๆอันนี้นะคะเหมือนกับคนที่ติดตามเรื่องนี้ถูกกันออกไปหมด นะคะ ก็ นี่วันนี้ที่เท่าไหร่อะปอ
ก็ เราก็ติดตามต่อนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะในแต่ละวันนะครับ
ใช่
เผ็ดมัน UNCUT